สวัสดีครับผมเอ็ม Sanchai ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวและทดลองใช้งานตัว สมาร์ทมัลติมิเตอร์ ที่อยู่ภายในกล่องนี้ สมาร์ทมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะผมก็สั่งซื้อมาจาก Banggood ถ้าใครดูแล้วสนใจตัว สมาร์ทมัลติมิเตอร์ตัวนี้ผมได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ ตอนนี้นะครับ Banggood ก็สามารถชำระเงินผ่าน ไลน์ Pay True Money ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะก็มาเปิดดูตัว สมาร์ทมัลติมิเตอร์ที่อยู่ภายในกล่องนี้พร้อมๆกันไปดูครับ
สมาร์ทมัลติมิเตอร์ MUSTOOL MT สิบสาม อุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องก็จะมีอยู่ สาม ชิ้น ก็จะมีตัวสมาร์ทมัลติมิเตอร์แล้วก็ สายชาร์จ ยู เอส บี Type C หนึ่ง เส้น แล้วก็ปากกาวัด หนึ่ง คู่ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัว สมาร์ทมัลติมิเตอร์ MUSTOOL MT สิบสาม ซึ่งเขามีคู่มือนะหรือ User Menu มาด้วย ซึ่งตัวนี้ก็จะบอกรายละเอียดของตัวเครื่องว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ละปุ่มมีหน้าที่อะไร ก่อนที่จะไปทำการทดลองใช้งานนะฮะ ก็มาดูว่าตัวเครื่องใช้งานอย่างไร มีปุ่มอะไรบ้าง และก็มีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรบ้างนะครับ เรามาดูด้านข้างของตัวเครื่อง เขาจะมีปุ่มอยู่ สี่ ปุ่มนะฮะ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มปิดเปิด on off ปุ่มที่สองก็จะเป็นปุ่ม auto หรือปุ่มเลือกโหมด วัดแรงดัน เอ ซี ดี ซี ปุ่มที่สามเป็นปุ่มฟังก์ชันตัวนี้ก็ปรับเลือกวัดค่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ วัดค่าความต้านทาน วัดค่าไดโอด แล้วก็วัดค่าคาปาซิเตอร์ ก็กดที่ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้ ปุ่มสุดท้ายก็เป็นปุ่มโฮ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกค่า สำหรับพอร์ตเชื่อมต่อก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อสายปากกาวัด แล้วก็พอร์ตชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็จะบอกรายละเอียดของตัวเครื่องด้วยนะฮะว่าเขาสามารถวัดแรงดัน เอ ซี ดี ซี max สูงสุดอยู่ที่ หกร้อย โวลต์ เอ ซี ดี ซี เป็นสัญลักษณ์แจ้งเตือนนะว่าไม่สามารถวัดแรงดันเกิน หกร้อย โวลต์ เอ ซี และ ดี ซี ได้ กดแช่ไว้ถ้าเรากดหนึ่งครั้งแล้วปล่อยเขาจะไม่ติดนะครับ เราต้องทำการกดแช่ เมื่อเปิดขึ้นมาก็จะอยู่ในหน้าออโต้ ซึ่งก็จะบอกเพียงแค่สถานะอุณหภูมิรอบๆของตัวเครื่องเท่านั้นนะฮะ โหมดออโต้นะฮะเขาก็จะวัดแรงดัน เอ ซี ดี ซี แล้วก็วัดค่าความต้านทาน วัดค่าความต่อเนื่อง หน้าจอเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งข้อดีนั่นก็คือเราสามารถอ่านค่าในที่แสงจ้าได้
ก่อนอื่นก็มาทำการทดลองใช้โหมด auto กันก่อนครับ ก็จะทำการวัดอยู่ สี่ รูปแบบด้วยกันนั่นคือวัดแรงดัน เอ ซี ดี ซี แล้วก็วัดค่าโอห์ม วัดค่าความต่อเนื่อง ก็มาทำการวัดแรงดัน เอ ซี กันก่อนเลย เมื่อเราวัดแรงดัน เอ ซี ด้านล่างเขาก็จะวัดความถี่เฮิร์ตซ์ให้เราด้วย ตอนนี้ก็จะระบุทั้งแรงดันแล้วก็ความถี่เฮิร์ตซ์ของแรงดันไฟฟ้า เอ ซี ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์ ซึ่งตัว สมาร์ทมัลติมิเตอร์ นะครับ เปลี่ยนย่านวัดได้รวดเร็วมากในโหมด auto เป็นการตอบสนองที่รวดเร็วนะครับ ถือว่าดีมากเลย ตัวนี้ก็จะเป็น R Ceramic ห้า วัตต์ สองร้อยยี่สิบ โอห์ม ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโหมด auto ค่าที่วัดได้ สองร้อยสิบเจ็ด โอห์ม ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ขนาด สี่สิบ แอมป์ซึ่งวัดค่าความต่อเนื่องเขาจะแจ้งเตือนเมื่อการวัดค่าความต้านทานที่มีค่าโอห์มต่ำมากกว่า ห้าสิบ โอห์ม ถ้าค่าที่วัดได้สูงมากกว่า ห้าสิบ นะครับ ตัว สมาร์ทมัลติมิเตอร์ ก็จะไม่มีการแจ้งเตือนด้วยเสียงนะครับและนี่ก็จะเป็นการทำงานของโหมด auto ของ สมาร์ทมัลติมิเตอร์ ต่อไปนะก็จะทำการใช้งานฟังก์ชัน เอ็น ซี วี Non Contact กดปุ่ม auto กดครั้งแรกก็จะเปลี่ยนมาในฟังก์ชันวัดแรงดัน ดี ซี เอ ซี แล้วก็ เอ็น ซี วี ซึ่งถ้าเรานะฮะกดปุ่ม auto ก็จะเป็นการเลือกแบบ manual หรือเลือกฟังก์ชันด้วยตนเอง โดยการวัดเองเนี่ยเขาจะใช้เซ็นเซอร์ที่อยู่บนหัวของ สมาร์ทมัลติมิเตอร์ ซึ่งจะอยู่ในบริเวณนี้ ก็ให้นำเซ็นเซอร์เข้าไปใกล้ๆกับสายไฟที่เราต้องการจะวัด
ซึ่งเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้นะฮะในการวัดว่าสายไฟขาดในหรือไม่ ก็ให้นำตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่บนหัวของ สมาร์ทมัลติมิเตอร์ ทำการวัดแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆตามสายไฟแบบนี้ ซึ่งสายไฟนะตรงนี้ผมได้ทำการตัดไว้นะครับ เพื่อเป็นการทดลอง และนี่นะก็เป็นข้อดีของฟังก์ชัน Non Contact หรือ เอ็น ซี วี นะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชัน Line นะครับ ก็ให้ทำการกดปุ่ม Auto อีกหนึ่งครั้ง ฟังก์ชันนี้ใช้ในการวัดขั้วไฟว่าขั้วไหนเป็น Line ก็ให้นำปลายปากกาวัดเส้นใดเส้นหนึ่งนะฮะนำไปวัดขั้วไฟที่เราต้องการจะวัด แต่ผมแนะนำว่าให้ถอดสายปากกาวัดขั้วไหนนะที่เราไม่ได้ใช้งานออก ผมจะถอดสายสีดำออกนะครับ แล้วก็เหลือไว้เพียงแค่สายวัดสีแดงแบบนี้ แล้วก็ทำการวัด ขั้วนี้เป็นลาย ขั้วนี้เป็นนิวตันหรือไม่มีกระแสไฟไหลอยู่ในหน้าสัมผัสตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยให้เราวัดได้ว่าสายไฟเส้นไหนนะฮะมีกระแสไฟไหลอยู่ ต่อไปนะก็เป็นฟังก์ชันวัดความถี่เฮิร์ตซ์ก็ให้ทำการกดปุ่ม auto อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเปลี่ยนมาฟังก์ชันวัดความถี่นะครับ ตัวนี้ก็จะวัดความถี่ของแรงดันไฟ เอ ซี เอ ซี เท่านั้นครับ ก็ให้นำสายปากกาวัดทำการวัดขั้วไฟ line neutral ซึ่งเขาก็จะอ่านค่าความถี่เฮิร์ตซ์ของแรงดันไฟ ตอนนี้ก็วัดได้ที่ ห้าสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นความถี่เฮิร์ตซ์ของแรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ถ้าเรากดปุ่ม auto ด้านข้างอีกหนึ่งครั้ง เขาก็จะกลับมาในโหมด auto หรือหน้าหลักเหมือนเดิม และนี่นะก็เป็นการใช้งานนะครับฟังก์ชัน manual นะฮะปุ่ม auto ต่อไปนะก็จะเป็นการใช้งานฟังก์ชันวัดค่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ก็ให้ทำการกดปุ่มฟังก์ชันปุ่มที่สาม เมื่อกดเข้ามานะครับ ก็จะอยู่ในหน้าวัดค่าคาปาซิเตอร์แบบนี้ และนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันวัดค่า capacitor นะครับ ต่อไปก็ให้ทำการกดปุ่มฟังก์ชันปุ่มที่สามอีกหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชันวัดค่าโอห์มนะฮะเราสามารถอยู่ในหน้า auto หรือหน้าหลักในการวัดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดค่าโอห์มวัดค่าความต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเลือกเองนะฮะก็สามารถกดปุ่มฟังก์ชันปุ่มที่สามเข้ามาที่หน้าวัดค่าโอห์มตัวนี้ได้ กดปุ่มเพื่อเปลี่ยนฟังก์ชันอีกครั้งนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าวัดค่าความต่อเนื่อง ฟังก์ชันนี้ก็อยู่ในหน้า auto ก็สามารถใช้งานได้ ต่อไปเป็นฟังก์ชันวัดค่าไดโอดนะฮะ ตัวนี้เราสามารถวัดไดโอดแล้วก็หลอด แอล อี ดี ได้ แล้วก็วัดหลอด แอล อี ดี เมื่อกดอีกครั้งนะฮะก็จะกลับมาในฟังก์ชันวัด capacitor เหมือนเดิม ปุ่มฟังก์ชันที่สามนะครับ ก็จะมีวัดค่า capacitor วัดค่าความต้านทาน วัดค่าความต่อเนื่อง แล้วก็วัดค่าไดโอด ก็จะมีอยู่สี่ฟังก์ชันด้วยกัน แล้วก็ปุ่มสุดท้ายเองก็เป็นปุ่มล็อกค่านะครับ ตัวนี้ถ้าเราวัดค่าต่างๆ แล้วเราต้องการล็อกค่าไว้ก็ให้กดปุ่มโฮตัวนี้นะครับ เขาก็จะทำการล็อกค่าที่เราวัดได้ให้คงที่ไว้ ก็จะทำให้เราสามารถอ่านค่าได้ง่ายขึ้น และนี่นะก็เป็นการใช้งานตัว Smart Multimeter ของ MUSTOOL รุ่น เอ็ม ที สิบสาม ซึ่งการใช้งานนะครับใช้งานได้ดีแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากครับ แล้วก็โหมด auto เองก็สามารถตอบสนองในการเปลี่ยนย่านวัดได้รวดเร็ว ก็ถือว่าทำงานได้ดีมากครับ หลังจากที่เราเลิกใช้งานแล้วเราก็สามารถชาร์จตัว Smart Multimeter นี้ไว้ได้ครับ แล้วก็นำไปชาร์จกับอุปกรณ์ที่เป็นแรงดัน ห้า โวลต์นะฮะ ไม่ว่าจะชาร์จกับหัวชาร์จสมาร์ทโฟน หรือพอร์ต ยู เอส บี ต่างๆที่แรงดัน ห้า โวลต์ไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะเวลาชาร์จนะครับ จะอยู่ด้านท้ายของ Smart Multimeter ซึ่งเขาจะไม่แสดงสถานะบนหน้าจอนะครับ จะแสดงเป็นหลอด แอล อี ดี ที่พอร์ตชาร์จ Type C และเวลาชาร์จอยู่ก็ไม่สามารถเปิดเครื่องใช้งานได้ ซึ่งเราต้องทำการถอดสายชาร์จก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้
ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องวัดนะครับที่ทำงานได้ดีแล้วก็ใช้งานได้ดี ข้อดีของสมาร์ทมัลติมิเตอร์รุ่นนี้นั่นก็คือเขามีแบตเตอรี่ลิเธียมภายในตัวนะครับ หรือเขาสามารถชาร์จแบตได้นั่นเอง ซึ่งถ้าใครดูแล้วสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาร์ทมัลติมิเตอร์เครื่องนี้นะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปรีวิวและทดลองใช้งานตัวสมาร์ทมัลติมิเตอร์ MUSTOOL MT สิบสาม ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ